วันนี้เรามาขายรถใหญ่กันนะครับอ่ะรถใหญ่คือรถยังไง <laughs> อ่ะในนิยามของคำว่ารถใหญ่ก็คือรถที่มีแรงม้าค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นรถงานไร่นะอ่าเดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะขายรถที่มันเป็นรถงานไร่นะครับ เป็นคันที่ใหญ่อ่าประมาณ ห้าสิบ กว่าแรงขึ้นไปนะครับ ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าไปใช้กันอ่ะวันนี้มีอะไรมานำเสนอมั่งอ่ะเริ่มต้นด้วยขวามือสุดเลยนะครับ ขวามือสุดเลยอ่ะ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับอ่ะคันนี้เลยนะครับ ก็สภาพรวมๆนะครับ ก็ไม่ใช่รถที่สวยนะ แต่เป็นรถที่ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่รถที่สวย แต่เป็นรถที่ใช้ได้ <laughs> ไม่รู้ให้คำนิยามถูกหรือเปล่า ก็อ่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ทุกอย่างปกตินะ รวมทั้งยางด้วย ยางยังดอกสวยอยู่นะครับอ่าเก็บงานรวมๆให้แล้วนะครับ เป็นรถที่อ่าเป็นรถที่อายุอ่าไม่ได้ใหม่นะครับ เป็นรถปี ห้าสาม นะ สภาพรวมๆภายนอกก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ราคาที่ขายก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่ามีเล่มมีอ่าทะเบียนครบนะ ผ่านหลังไม่มีนะครับอ่าส่วนลดมีให้นะครับอ่าผ่านหลังไม่มีส่วนลดมีให้นะครับ สามแสนห้าหมื่น ถ้าส่งไม่ไกลมากนะครับใกล้ๆนะครับ จังหวัดใกล้เคียงลดไป สองหมื่น ไกลๆหน่อยลดไป หนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้ก็คืออ่าเป็นราคาที่เสี่ยอ้วนขายนะ สามแสนห้าหมื่น ลด สองหมื่น ก็จะเหลือ สามแสนสามหมื่น นะครับอ่าก็ชัดเจนดีเนาะ <laughs> อ่าบางทีเสี่ยอ้วนชอบแจ้งราคานะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ที่จะซื้อนะครับอ่าเขาก็จะเอาอ่าราคาไปประกอบการตัดสินใจนะครับอ่าถ้าจะบอกว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่บอกราคามันก็อ่า เอฟ ซี ก็จะ <laughs> บ่นเอาอ่ะช่วงนี้ก็ปรับราคาเยอะเลยนะครับอ่ะ Ford เพลาเดียวนะครับ เครื่อง หกหกหนึ่งศูนย์ ปั๊มเหลี่ยมนะครับอ่ะหกหกหนึ่งศูนย์ ปั๊มเหลี่ยมนะอ่ายางหลังสวยนะครับ ยางหน้าก็จะตามอายุเขานี่แหละครับอ่าเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ หงุดหงิดสะกิดมา <laughs> อ่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าจัดส่งเองนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งเองนะครับ ปรับลดราคาพิเศษให้นะอ่าถ้าอ่าส่งให้ก็ตามระยะทางก็แล้วกันนะครับ คันนี้ คันนู้นอ่าลด หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คันนี้ลดไปเลย สองหมื่น แต่ขนย้ายเองอ่ะง่ายดีอ่ะคันถัดมานะครับ ก็เป็นอ่าหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มกลม ไอ ดี โตนะครับ เป็นสองเพลานะ คันหน้าเป็น แซด เอฟ นะครับ แซด เอฟ นะ คันหน้าเป็น แซด เอฟ ปั๊มกลมนะครับ ไอ ดี โต หัวฉีดเตี้ยนะครับ อันนี้ตรงสเปคทุกอย่างเลย เกียร์กลางนะครับ อ่ายางหลังก็สวยอยู่นะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท อ่ะ ส่วนรถก็เช่นเคยนะครับ เอา เอาเหมือนคันนู้นเลยก็ได้ครับ เอาคันนู้นเลยก็ได้ ลดไปเลย สองหมื่น นะครับ อ่า ค่าขนส่งก็ อ่า อ่า คำนวณจากข้างนอกเอานะครับ อ่า ส่งไกลกี่กิโลไกลอะไรก็ ก็คำนวณเอานะครับ ก็จากส่วนลดนี่แหละ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ค่าขนลง อ่า ค่าขนส่ง สองสามพัน อ่า ถ้าไกลๆก็ หกเจ็ดพัน อ่า ไกลๆไกลๆก็หมื่นต้นๆ อ่ะ ส่วนลดมีให้ สองหมื่น นะ อ่ะ วันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม แมคโครยังไม่ขาย <laughs> อ่ะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ สวยๆ สองคันเลยนะครับ อ่า คันนี้ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่า ส่วนลดไปเลยนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ เหลือ หกแสนห้าหมื่น บาทนะ แต่ขอเป็นเงินสดราคาพิเศษนะ อ่า ก็คือไม่ได้เปิดผ่อนนะ ลูกค้าถ้าจะผ่อนต้องดาวน์สูงๆ อ่า สำหรับคันนี้นะครับ อ่า หกแสนแปด อ่า ก็ถ้าลูกค้าก็ ก็ลดไปเลย สามหมื่น แต่ค่าขนส่งนอกเหมือนกัน อ่า วันนี้ขายแบบค่าขนส่งนอกง่ายดี อ่า เนาะ อันนั้นก็คันแรก เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ก็เหลือ สามแสนสามหมื่น นะครับ อันนี้เหลือ สองแสน อันนี้เหลือ สามแสนสามหมื่น อันนี้เหลือ หกแสนห้าหมื่น อ่า ค่าขนส่งนอกทุกคันเลยง่ายดี ครับ อ่า คันนี้ อ่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เหมือนกันสภาพสวยเลยนะครับ อ่า ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ส่วนลดไปเลย สองหมื่น เหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องค่าขนส่งนอก <laughs> อ่า เว้นไว้คันนี้ครับ อ่า เพราะมันเป็นรถที่ อ่า เข้าระบบไฟแนนซ์นะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น ได้นะครับ ถ้าดาว ห้าหมื่น ส่งประมาณปีละแสนสามนะ งวดย่อยเดือนละ สามพัน นะครับ อ่ะ คันสุดท้าย แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ แมสซี่เฟอร์กูสันนะ แมสซี่นี่ก็ อ่า จำได้ไหมเสียอ้วนขาย หกหมื่นแปดพัน นะครับ อ่ะ วันนี้หก เอ้ย ขาย หกแสนแปดหมื่น อ่า พูดผิด หายไปเยอะเลย อ่ะ วันนี้ก็จัดไปนะครับ หกแสนสองหมื่น บาท ก็ค่าขนส่งนอกเหมือนกันนะครับ อ่า เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ รถเซเว่นส่วนมากก็ใช้ได้นะ อ่า ไม่ได้ไปเก็บงาน ไม่ได้ไปซ่อมเพิ่มนะครับ อ่า แต่ใครจะถามว่าสเปคเป็นยังไง อะไรเป็นยังไงก็สอบถามกันอีกทีนะครับ อ่า รถคันไหนต้องทำอะไรเพิ่ม รถคันไหนต้องเก็บงานเพิ่ม ก็ถามกันอีกทีนะครับ อ่า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะ แทรคเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อ่า ก็วันนี้อัปเดตรถใหญ่ให้ดูนะครับ รถเล็กก็มีเยอะเลยนะครับ ดาวตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือจะซื้อแบบเงินสดราคาพิเศษนะครับ อ่า แต่ต้องจำคำเสียอ้วนไหมนะ คำว่าเงินสดราคาพิเศษคือต้องซื้อสดนะครับ อ่า ถ้าจะซื้อผ่อนนะครับ ก็ต้องเป็นลักษณะค้าง อ่า ค้างได้แสนหนึ่ง แสนห้า สองแสน อ่า แล้วแต่กรณี แล้วแต่ลูกค้าอยู่ไกลนะครับ แต่คำว่าผ่อนนะครับ ดาวตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น อย่างเงี้ยครับ มันดาวต่ำๆได้นะครับ อ่า เอฟ ซี สนใจ เอฟ ซี อยากได้ก็ อ่ะ สอบถามกันเข้ามาเป็นคันๆไปนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า อ่า ดาวที่ ห้าหมื่น อ่า ราคายังไง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าดาวห้าหมื่นราคาเป็นยังไงนะครับ ก็ดูกันเป็นคันๆไปนะครับอ่าใครอยากซื้อสด ใครอยากซื้อผ่อนอ่ะสอบถามกันเข้ามาอีกรอบนะครับอ่าสอบถามกันเข้ามาอีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ซื้อสดลดได้เยอะขนาดไหนซื้อผ่อนผ่อนยังไงนะครับ มันมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับอ่ะตามนั้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ